ก็สวัสดี Hunter ทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็น part Expert นะครับ หรือก็คือ part สองของ Charge Blade นั่นเองสำหรับ part นี้คือผมต้องทำการแยกคลิปออกมานะครับ อย่างที่พูดไปในของ Beginner ถ้าใครที่เข้าไปดูมาแล้วมาดูตรงนี้ผมขอย้ำเผื่อท่านใดที่เขาไม่ได้กดเข้าไปนะครับ คือตัวคลิปมันยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ผมกลัวว่ามันจะเป็นภาระต่อผู้ชมทุกท่านก็เลยทำการตัดคลิปออกนะครับ แต่ว่าคือมันอัดไปแล้วแล้วเนื้อหาทุกอย่างมันเยอะมากๆ ผมเลยไม่สามารถไปอัดใหม่ได้คำพูดในบางคำของคลิปแต่ละคลิปเลยอาจจะยังเหมือนว่ามันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วพอพอแยกคลิปแล้วถ้าท่านใดดูแล้วงงเนี่ยผมก็เลยจะมาขอชี้แจงตรงนี้ก่อนว่าอันนี้คือตัดคลิปแล้วแต่ไม่ได้ทำการอัดใหม่นะครับแต่ว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับโดย part นี้จะเกี่ยวกับเทคนิคบางอย่างที่มันเป็นเทคนิคเฉพาะมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่ expert มากๆสำหรับ ท่านใดที่ต้องเล่น Charge Blade มานานมากๆแล้วก็มีประสบการณ์นะครับผมถึง เลยแยกมาทำอันนี้ให้เพราะว่า Charge Blade ผมได้ลองศึกษาและลองเล่นแล้วมันทำให้เรารู้ว่ามันมีทั้ง part ของฝั่งที่ต้องทำให้กับ beginner ที่เขายังไม่เคยเล่นแล้วเขาอยากจะรู้เทคนิคขั้นพื้นฐานอันนั้นผมก็ทำแยกไว้ให้ส่วนตรงนี้มันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราสามารถคุยกันแล้วมันลงในเชิงลึกได้ผมก็จะเอามาลงในตรงนี้เพื่อให้ผู้ชมทุกกลุ่มนั้นได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรบ้างที่ผมนำมาให้ดูกันก็เดี๋ยว ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับขอบคุณมากครับก็จะอยู่ในเรื่องของ Expert ของ Charge Blade นะครับโดยผมขอพูดถึงในเรื่องของการกะระยะของ ulti ก่อนแล้วกันนะครับคือ เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องแรกที่หลายๆท่านที่พอลองเล่นมาแล้วก็จะรู้ว่า Charge Blade นั้นบางทีเราปล่อย ulti ทีไรก็ ทะลุหลัง monster ทุกทีหรือบางทีก็ไม่โดนเลยนะครับสาเหตุมันมีมาจากอะไรหรือว่าทำไมเราถึงปล่อยได้ไม่โดนนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยครับ เดี๋ยวขอทำการชาร์จโล่แป๊บนึงนะครับคือต้องบอกก่อนว่า เอ่อมันมีทั้งที่บอกว่าแบบคือเรากะแอนิเมชันไม่ดีเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราเข้าจากท่าปกติของ Charge Blade เนี่ย ulti มันก็ค่อนข้างที่จะกินเวลานานนะครับถ้าเกิดเราเลือกจังหวะไม่เหมาะสมเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนที่ว่ามันจะทำให้ไม่โดนได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้ เอ่อเขาเรียกอะไรคนเล่นหลายๆคนหรือคนที่เล่น Charge Blade เนี่ย ตัด ulti ไม่โดนหรือว่า กะระยะผิดเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่า ครั้งแรกที่เขากะมันผิดหรือไม่ตรงนะครับแต่ว่า บางทีมันติดจากการที่เรา เคยไปดูมาหรือว่าพอเราไปจำมาว่าการกดสามเหลี่ยม O สามครั้งแล้วมันจะทำการเข้า ulti ได้เนี่ย มันทำให้เราพลาดนั่นเองเพราะอย่างที่ผมบอกไป combo ของไอ้สามเหลี่ยม O เนี่ยมันครั้งแรกมันจะทำให้เราวิ่งเข้าไปด้วยนั่นทำให้เรายิ่งเข้าใกล้ monster เข้าไปด้วยแล้วพอเราเข้าใกล้เข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันกลายเป็นว่าเรากะระยะจากที่เรากะระยะตอนแรกมันโอเคแล้วมันกลายเป็นว่าเราใกล้เกินไปแล้วทำให้ damage เราทะลุออกหลังนั่นเองนะครับผม ซึ่ง จริงๆท่านี้มีทางแก้ยังไงไหมครับมีนะครับคือ เอ่อถ้าบอกง่ายๆก็คือเหมือนกับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอทำการเก็บกระสุนอีกทีปึ๊บปึ๊บ คือจริงๆมันก็มีนะครับ คือการกดสามเหลี่ยมเท่านั้นเองนะครับ อย่างสมมุติตอนแรกเรากดถ้ากดสามเหลี่ยม O มันจะทำการอย่างนี้จะพุ่งวิ่งเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ งั้นเรากดแค่สามเหลี่ยมเนี่ย ครั้งในฮิตแรกนะครับ สามเหลี่ยมฟึบแล้วสามเหลี่ยม O อีกสองทีเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันก็ไม่มันจะทำให้เราไม่ต้องเดินหน้าไปมากกว่านี้ แล้วทำให้เราสามารถ ใช้ ulti ได้อย่างพอดีด้วย เพราะว่า มันไม่ทำให้เราต้องเดินหรือว่าต้องเคลื่อนไหวเข้าไป จริงๆ สายตาของ hunter หลายๆท่านนะผมว่าตอนแรกที่เรากะระยะมันพอดีอยู่แล้วนะครับ แต่แค่พอเรากดปุ่มผิดหรือเราเคยจำมาว่าเราต้องกดสามเหลี่ยม O สามทีมันทำให้เรา ulti ได้เนี่ย มันเลยทำให้เราลืมไปว่าเราไอ้ท่านั้นมันทำให้เราวิ่งเข้าไปด้วย แล้วก็ทำให้เราพลาดนั่นเองนะ อันนี้คือข้อแรกที่จะมาพูดถึงในเรื่องของ Expert นั่นเองเลยครับ ก็เดี๋ยวจะยังอยู่ในเรื่องของการกะระยะ ulti นะครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าควรจะพูดในเชิงลึกมากๆ ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบใช้มากๆ ก็คือการใช้ ท่าสไลด์ฟันนะครับ ในการ เข้าเขาเรียกอะไรเข้าและออกในการกะระยะของ ulti นั่นเองนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเกิดให้เสาเป็น monster เงี้ยแล้วเวลาเราทำ damage เพื่อที่จะเก็บ phial หรือกระสุนนะครับ ถ้าเรารู้ว่ามันใกล้ไปแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราปล่อย ulti ในระยะเผาขนแบบนี้มันจะไม่โดนนะครับ ให้เราทำการสไลด์ออกมานะครับ แล้วกด ulti เข้าไปใหม่เนี่ย มันจะได้ระยะที่ดีขึ้นแล้วก็ ใช้ได้ใช้เขาเรียกอะไรใช้ ulti ได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะโดนมากขึ้นด้วยนะครับ คือถ้าอยู่ใกล้ไปก็ให้ถอยออกมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไกลไปก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะสไลด์เข้ามาแล้วก็ทำการกด ulti เข้าไปได้นั่นเองนะครับ ท่านี้มีประโยชน์มากแต่ผมเห็นหลายท่านหรือว่า Charge Blade หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ใช้อาจจะนึกไม่ถึงหรืออะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้ลองไปใช้ดูครับ มันเป็นอะไรที่ดีจริง ๆ แล้วก็เลยมาแนะนำให้นะครับ แล้วข้อท่านี้สำหรับท่านที่เป็น Expert ทั้งหลายคือมันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราได้ใช้เนี่ย มันจะเป็น guard point ให้ในตัวด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณกะระยะถูกเนี่ย กะแอนิเมชันของ monster ถูกก็จะได้ใช้ guard point ด้วย ซึ่งท่านี้ผมบอกได้เลยว่าผมก็ได้ใช้ guard point ของมันเนี่ยบ่อยอยู่พอสมควรนะครับ guard point เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิด พูดอันนี้แยบๆให้เพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ คือ guard point เนี่ยสำหรับ Hunter Charge Blade บางคนจะรู้สึกว่าทำไมต้องมีหลายท่าแค่ อาร์ สอง สามเหลี่ยมก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ผมอยากจะบอกให้ฟังว่า จริงๆแล้ว Charge Blade ถ้าเกิดคุณใช้ถ้าคุณอยากจะใช้ guard point ให้เป็นจริงๆนะครับ คุณต้องลองใช้ท่าทุกท่าของ Charge Blade ให้ครบก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วในทุกๆ จังหวะที่มัน guard point ได้ มันมีจังหวะในการการ์ดของมันอยู่นะครับ แล้วมันก็ ไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างที่เราคิดนะครับ หรือว่าแบบโอ้ยจริงๆ อาร์ สอง สามเหลี่ยมมันดีท่านั้นน่ะดีจริงฮะแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆว่าแบบ ตรงไหนบ้างที่อ๋อมันได้ตรงนั้นตรงนี้นะ หรือแบบอาจจะไปแสดงในในคลิปให้ดูนะครับ ว่าแบบมันได้ยังไงบ้าง เพราะว่า เออเราต้องลองใช้ท่าอื่นๆให้ครบก่อนแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อพอมันจบ combo ตรงนี้มันก็ได้ Charge Blade เออเขาเรียกอะไร guard point ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งทำให้ Charge Blade นั้นเล่นได้ลื่นขึ้น แล้วก็เล่นได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะยังอยู่ในเรื่องของการ ulti อยู่นะครับ หรือคือการ อันนี้จะไม่ใช่การกะระยะแล้ว แต่ว่าอันนี้จะเป็นการสังเกตนะครับถ้าท่านใดสังเกตเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของปุ่มกดของ ulti ของ Charge Blade เนี่ย จะทำให้รู้ว่าจริงๆแล้ว Charge Blade นั้นมีสามารถใช้ตรงนี้เป็น trick หรือว่าเป็น tips ให้ก็ได้นะครับ ผมอยากให้ลองตอบคำถามกันในใจก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้ว Charge Blade ต้องกดปุ่มกี่ครั้งในการที่จะเข้า ulti ได้ฮะ อ่ะลองตอบกันในใจนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าสุดท้ายผมทำคลิปไปก็ไม่เห็นใช่ไหม ให้ให้ให้ใช้จากโหมดดาบโล่นะครับ คือให้เวลาเราเข้าโหมดดาบโล่เนี่ย กดกี่ทีกันครับ ถึงจะเข้า ulti ได้ ถ้านับจากปุ่มจริงๆนะ บางท่านผมว่าหลาย ๆ ท่านหรืออาจจะคนที่ชมอาจจะตอบว่าประมาณสามปุ่มถูกป่ะครับสามเหลี่ยมโอสามทีเหมือนเดิมถูกไหมที่เราเข้า ulti กัน แต่ถ้าจริง ๆ ผมบอกว่ามันแค่สองปุ่มเองครับ มันคือแค่สามเหลี่ยมโอแค่สองทีเนี่ย จะรู้สึกว่าแปลกใจกันไหมหรือว่า ยังไงกันไหมฮะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับ คล้ายๆปุ่มของสไลด์โออ่ะ คือสไลด์โอมันต้องทำการเข้าจากท่าอะไรก็ได้ก่อนถูกไหมต้องมีการฟันเบื้องต้นก่อน ulti ก็เหมือนกันนะครับ ulti ของ Charge Blade จริงๆ คือการปลดกดแค่สามเหลี่ยม O แค่สองที แต่ว่ามันต้องทำการกดหลังจากปุ่มใดปุ่มหนึ่งนำหน้ามาก่อน ไอ้ปุ่มที่ง่ายที่สุดในการกดที่เขาบอกกันคือสามเหลี่ยม O สามที มันก็คือมาจากตรงนี้แหละครับ ที่ตอนแรกทุกคนเข้าใจผิดว่ามันต้องกดสามครั้งจริงๆมันกดแค่สองแต่คือทุกคน คือมันเป็นปุ่มเหมือนกันหมดเนี่ยฮะเพราะว่ากดสามเหลี่ยม O ถูกไหมสามเหลี่ยม O สามเหลี่ยม O ก็เลยท่องกันมาว่ามันต้องกดสามทีแต่จริงๆมันไม่ใช่ ซึ่งถ้าเกิดพอคุณรู้ตรงนี้แล้ว คุณจะสามารถแบบถ้าสมมติคุณกะระยะถูกหรือว่าแบบกะจังหวะถูกว่าเอ้ยตรงนี้มัน monster มันหยุดแล้ว หรือว่ามันชะงักแล้วหรืออะไรเงี้ย เราสามารถกด เราสามารถ manage ท่าฟันสมมุติเรากดปุ่มอะไรก็ไม่รู้แหละก่อนหน้านี้มาแล้วเอ้ยมอนชะงักพอดีเราได้จังหวะที่จะกด ulti เราก็สามารถกดสามเหลี่ยม O อีกสองทีแล้วก็เข้าไปได้เลย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าจริง ๆ มันท่าไหนก็ได้ ถ้าลองเปลี่ยนจากสามเหลี่ยม O ในปุ่มแรกที่มันจะทำการวิ่งเข้าไปเปลี่ยนจากสามเหลี่ยมเนี่ยนี่ก็คือปุ่มที่หนึ่งกด ulti อีกสองที ก็ทำการเข้า ulti เหมือนเดิมถูกไหมฮะ อันนี้ก็ได้เช่นกันเป็นหนึ่งในท่าที่นิยมใช้นะครับ หรือว่า อ่ะ ถ้ายังไม่ชัดเจน ทำการบิวเยอะๆก่อนขี้เกียจมาฟันเสาใหม่นะครับ อ่ะสมมุติว่าถ้ายังไม่ชัดเจนนะ เราทำการฟันอ่ะกดชาร์จโอ้หุยมันกระตุกแล้วเนี่ยฮะเห็นไหมผมกดอีกแค่สองทีเอง ก็เข้า ulti ได้เหมือนกัน ฉะนั้นเลยจึงบอกได้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องกดสามเหลี่ยม O สามทีนะ คือคุณจะไปต่อ combo อะไรก็แล้วแต่แหละ แต่ถ้าจังหวะมัน work เมื่อไหร่เนี่ย คุณสามารถกดสามเหลี่ยม O ต่อจากปุ่มอะไรก็ได้นะครับสองครั้งเข้ามาก็จะทำการ ulti ได้ทันที แล้วทำไมต้องพูดย้ำขนาดนี้ คือมันจะทำให้เห็นว่า คุณสามารถเล่น combo ไปเรื่อยๆ หรือว่าทำ combo อะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ โดยที่ พอจังหวะมันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วจังหวะแล้วคุณกะระยะกะอะไรทุกอย่างมันพร้อมหมด คุณสามารถใช้ ulti ได้เนี่ย นั่นหมายความว่าบางทีพอ monster มันกำลังจะทำท่าอะไรอยู่ แล้วเราก็กะ combo ตัวเองได้ถูกเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราโจมตีสวนกลับไปหรือสอดคล้องกับตัว monster ได้โดยที่ไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องใช้ guard point หรืออะไรก็ได้ มันจะเป็นจังหวะที่เท่อย่างเช่นสมมติถ้าเดี๋ยวที่ที่เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้คือผมชอบแลกกับเดียบอสนะครับเวลาจังหวะที่มันพุ่งเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดผมกะระยะกับของการวิ่งของเดียบอสพอดีแล้วอ่ะผมจะใช้ ulti สวนไปเลยแล้วซึ่งถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะ ง่ายที่จะทำให้มอนชะงักหรือว่าหยุดด้วยนะครับ เพราะว่า damage เราเยอะนั่นเอง เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจะให้ดูหลังจากนี้แล้ว Tips Tips นี้จะทำให้คนที่ดูตรงนี้อยู่จะกะระยะ ulti ได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะแบบเล่นได้เซียนขึ้นมากถ้าเข้าใจจริงๆนะครับ เพราะว่าสุดท้ายพอใช้เป็นเนี่ยคุณจะแบบโอ้โห monster วิ่งมาคุณก็สับลงสวนลงไปคืน หรือบางทีคุชานะครับ ผมเคยทำก็คือบาง เรารู้แอนิเมชันถ้าเราล่าตัวไหนบ่อยๆ เราจะรู้แอนิเมชันของตัวนั้นๆพอแบบมันค่อยๆบินลงมาหรืออะไรเงี้ยเราก็ไล่ลงไปเลยจังหวะหรือ ulti อะไรมันจะง่ายขึ้นแล้วมันจะพอดีมากนั่นเองนะครับ นี่คือ tips ที่ผมได้รับรู้มาแล้วก็อยากเอามาแชร์ให้ทุกท่านอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวจะมาอยู่กับท่า Element Discharge กันนะครับ ซึ่งคงเป็นท่าที่มี Hunter หลาย ๆ ท่านคงคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้เราเล่น Charge Blade เราก็จะโฟกัสกันที่การปล่อย เอส เอ อี ดี เป็นหลักเลยคือคือท่าไม้ตายนั่นเองเนาะ ซึ่งจริง ๆ แล้วผมจะมาอธิบายในประโยชน์ของมันเนี่ยให้ฟังกันนะครับว่ามันมีข้อดียังไง แล้วมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นยังไงนะ คือท่าที่ผมใช้เนี่ยปกติผมจะใช้จากการกดชาร์จกระสุนนะครับ แล้วก็ทำการกด O มันจะทำการเข้าโหมดขวานทันที แล้วเราสามารถกด Element Discharge เนี่ยได้ ได้เลยนะครับคือการกด O อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้ทำท่านี้ได้อย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งข้อดีมันก็คือการที่เราสามารถ ข้อที่หนึ่งนะครับคือเราสามารถที่จะ burst damage ระยะระยะสั้นๆได้สมมุติว่าในจังหวะที่ monster มันล้มไม่นาน หรือบางทีเรายิงแฟดมากกว่า หนึ่ง ครั้งขึ้นไปแล้วเรารู้ว่า monster ตัวนี้กำลังจะลุกขึ้นในไม่ช้า แล้วจังหวะที่เราจะปล่อย ulti มันมีไม่มากพอนะครับ ให้เราทำการใช้ท่านี้ได้เพื่อที่จะเป็นการ burst damage ในระยะสั้น แล้วก็ สามารถที่จะ เขาเรียกอะไร บิวสถานะหรือการ เค โอ ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าพวกถ้าเกิดเป็น Impact Phial เวลาการฟันท่านี้ก็จะมีไฟฟ้าของ Impact ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเล็งหัวดีๆ มันก็จะสามารถ build เค โอ ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ข้อที่ สอง คือบางทีเนี่ยพอ เราตีไปเรื่อยๆ อย่างที่หลาย ๆ ท่านรู้บางทีเล่น Charge Blade แล้ว ถ้าเกิดเจอ monster โกรธอยู่หรือแบบจังหวะที่มันคลั่งๆ เราจะไม่มีจังหวะที่เราจะเปลี่ยนจากดาบโล่ไปเป็นขวานแล้วปล่อยท่าไม้ตายค่อนได้เยอะนะครับ คือมันเลยทำให้ผมมองว่าท่านี้มีประโยชน์เพราะบางทีพอเราฟันไปเรื่อยๆเนี่ย Charge Blade เราก็จะเก็บ energy หรือว่าพลังงานเข้ามาในอาวุธเรื่อยๆ ซึ่งมีโอกาสที่ถ้าเราเก็บมากไปมันจะดาบเด้งถูกไหมครับ ผมก็จะใช้ท่านี้ในการเคลียร์ phial เก่า แล้วก็เหมือนกับระบายด้วยการใช้ element discharge ออกไปด้วยเพื่อ save ตัวเองในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ทำการเก็บใหม่ มันก็เหมือนกับใช้ออกเราก็เก็บใช้ออกเราก็เก็บนะครับ ซึ่งทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ save มากขึ้น รวมไปถึงว่ามันจะทำให้เราเข้าจากเวลาเราเปลี่ยนกลับมาเป็นดาบโล่ด้วยเนี่ย เวลาสมมุติถ้าผมฟันเนี่ยผมจะฟันไม่เกิน สอง ทีนะครับ แล้วทำการกด อาร์ สอง กลับมา ถ้าเรากะจังหวะดีมันก็จะได้ guard point อีกด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับคือการที่เราใช้ท่านี้บอกไว้เลยว่า damage ที่เราฟันจากโหมดนี้นะครับมันสะสมนะครับสะสมในเรื่องของอะไรสะสมในเรื่องของการ build phial ใหม่นั่นเองคือถ้าเราฟันเก็บ phial เนี่ย damage พวกนี้จะทำให้เราฟันขวดได้ขวดแดงเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่า damage ในการฟันพวกนี้มันสะสมอยู่ในตัว monster นั่นเอง หรือว่าทำให้เรา Charge Blade นั้นเก็บขวดได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เป็น อันนี้น่าจะมีโยงกันถึงเรื่อง guard point ได้หมดละ คือ Charge Blade มีท่า Delay ระหว่างแอนิเมชันนะคือท่าที่มันสามารถทิ้งไว้แล้วเราสามารถกดไปกดอีกทีเพื่อเชื่อมต่อไปอีกท่าหนึ่งเนี่ยที่นานนะครับคือมันทิ้งระยะนานมากในแต่ละท่าเนี่ย อาจจะทิ้งไม่เท่ากันลองไปศึกษาดูนะครับว่าแอนิเมชันแอนิเมชันไหนที่ทิ้งนานเนี่ยแต่มันทำให้ Charge Blade มีประโยชน์คือเราสามารถทิ้งจังหวะรอเพื่อให้จังหวะการโจมตีของ monster มันสัมพันธ์กับการ guard point ของเราได้นะครับสำหรับมือใหม่ท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้มันลึกมากนะครับจริงๆที่ผ่านมาก็ลึกนะฮะ อันนี้คือ guard point ครับ guard point คือการที่เวลาเราโจมตีแล้วมีท่าไหนก็ตามที่โล่เรา นั้นมาอยู่บริเวณตรงหน้าเรานะครับถ้า monster ทำการโจมตีเราระหว่างนั้นเนี่ยมันจะทำการป้องกันอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องการ์ดนะครับแต่ว่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าทำการ buff โล่มาแล้วนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยว Tips ต่อไปนี้ที่จะอธิบายจะเป็นท่าที่จะทำให้หรือเป็นเรื่องที่จะทำให้ hunter ที่ดูช่องผมอยู่หรือว่าอยากเล่น Charge Blade แล้วกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถเล่นได้อย่างเซียนและคุณสามารถใช้ guard point ในเวอร์ชั่นต่างๆได้อย่างครบถ้วนได้ถูกต้องมากที่สุดเลยนะครับคือ มันจะทำให้คุณ guard point ในจังหวะแปลกๆได้แล้วคุณก็จะสามารถที่จะสวน monster ในจังหวะเท่ๆได้นั่นเองจะตอบคำถามในเรื่องของที่ว่า Guard point ทำไมต้องมีหลายท่าแล้วท่าต่างๆใช้จังหวะไหนนะครับถ้าเเรื่องนี้จะตอบคำถามพวกนั้นได้หมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยว มันคือเรื่องของการ delay animation นะครับ delay ท่า animation ท่าตีของ Charge Blade นั่นเองนะครับคือ Charge Blade เนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันเป็นอาวุธที่มี delay ใน แต่ละท่าเนี่ยที่ไม่ค่อยเท่าคือเขาเรียกไม่ใช่ไม่ค่อยเท่ากันไม่เท่ากันเลยนะครับแต่ว่ามันจะมี delay มากหรือน้อยเนี่ยให้ดูแต่ละท่าลองไปสังเกตดูนะครับอย่างถ้าเกิดผมแนะนำได้เนี่ยคือท่าชาร์จ ท่าปุ่ม O เนี่ยเป็นแอนิเมชันที่นานมากนะครับ จะสังเกตได้ว่านี่คือท่ายืนปกติของตัวละครเราถูกไหมครับ แต่ว่าท่าชาร์จเนี่ยมันจะทำการเหยียดขาแบบนี้ถ้าเกิดตัวเรายังไม่กลับมายืนในท่าตรงนะครับเราสามารถกดท่าอื่นๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ต่อ combo ไป ulti หรือจะกด guard point หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่คือสามารถทำได้นั่นหมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยน combo กลางอากาศของ Charge Blade ได้ตลอดเวลาด้วยการทิ้งจังหวะไว้แบบนี้โดยไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะครับคือถ้าคุณ delay จังหวะเป็นเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยน combo มันได้กลางอากาศจะไปท่าไหนก็ทำได้หมดนั่นเองนะครับ ซึ่งประโยชน์มันอยู่ที่ว่าตรงนี้คือ guard point อ่ะบางทีพอคุณรู้ว่าแบบเฮ้ยมอนมันยังไม่ตีแต่เราทิ้งจังหวะไว้นานๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดแอนิเมชันมันยังไม่หมดคุณสามารถกดอย่างที่เมื่อกี้ท่านี้มันทิ้งได้นาน กดท่านี้ guard point ได้ guard point ได้ถูกไหมครับหรือว่าโอ๊ยทิ้งไว้นานๆเอ้ยถอยอีกหน่อย ตีมาเสร็จ guard point ได้เนี่ยคือจังหวะที่เราสามารถเลือกเล่นกับ guard point ได้หมดเลยนะครับถ้ารู้ว่ามอนมันจะเร็วหรือช้าแล้วเราทิ้งจังหวะได้เนี่ย ก็ จะสามารถ guard point ได้ในทุกๆจังหวะแล้วก็สามารถสวนได้ในทุกจังหวะด้วยยิ่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการ ulti ครับสมมติฟันฟันอยู่อุ้ย มันมันทำการชะงักหรือไปเกิดจุดอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ล้มหรือเกิดช่องว่างที่ทำให้เราแบบสามารถ ulti ได้เนี่ย Charge Blade ก็จะแบบทิ้งโอ้ ulti ได้ก็เข้าใหม่ ก็สามารถตัด combo แล้วไปใส่ combo อื่นได้ คือเป็นอาวุธที่สามารถปรับแต่งจังหวะของ combo ได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ลองศึกษาดูนะครับทิปนี้สำคัญมากแต่และถ้าพอเป็นแล้วเนี่ย จะเป็นอะไรที่สนุกมากๆ แล้วเล่น Charge Blade ได้แบบโหถึงเครื่องมากๆเลยนะครับ แต่อันเนี้ยคือผมใช้ในสายที่ผมไว้เคลียร์ quest หรือไว้เคลียร์ เอ่อไว้เล่น Charge Blade เองคือไม่ได้ทำไว้เพื่อ speedrun นะครับ speedrun ก็จะมีจังหวะของเขา แต่ว่าอันนี้ผมเชื่อว่าเอาไปประยุกต์ได้ ก็ขอให้ท่านใดที่อยากดูเพื่อ speedrun เนี่ยลองไปย่อยกันอีกที แล้วลองไปหาวิธีของตัวเองดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่พูดได้ก็คือในเรื่องของการชาร์จดาบก็เหมือนกันครับ ชาร์จดาบนี่จริง ๆ เราก็สามารถทิ้งได้เนี่ย ถ้ายังไม่ยกดาบขึ้นสามารถที่จะหมุนตัวได้ตลอดเวลาสำหรับในการ guard point นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกที เนี่ย ถ้าไม่ยกดาบขึ้นคือ อยู่ที่พื้นอยู่เนี่ย คุณสามารถกด guard point จังหวะไหนก็ได้ ฉะนั้นคุณสามารถ manage การ guard point ให้ตรงกับ monster ได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ รวมไปถึงท่าสไลด์ฟันด้วย ถ้าคุณกะจังหวะได้แม่นพอนะครับ เพราะว่าท่าอย่างที่บอกท่าพวกนี้พอมัน delay ได้อะ นั่นเท่ากับว่าคุณจะสไลด์ในจังหวะไหนก็ได้ จะเร็ว หรือ จะช้าก็ได้นั่นเองถูกไหมฮะ ลองไปดูนะครับ ผมทิ้งไว้ประมาณนี้ ลองศึกษากันดูครับ เป็นท่าที่หรือว่าเป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆของ Charge Blade ครับผม เพราะผมทุ่มทุกอย่างที่มีจริงๆว่าเราเรียนรู้อะไรมาเราไปค้นพบอะไรมา ผมก็ใส่ไว้ให้หมดในตรงนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องของผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ DemuttiO ไปต่อๆไปด้วยนะครับ เพราะ Iceborne ก็ใกล้จะมาเต็มทีแล้วนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ